อ๋อสวีดัสสวัสดีครับ เหมือนเดิมไต่ปูซ่องปูพี่น้องมัน ไต่เขามัด ได้หลายตัวแล้วล่ะ ไปรุ่นไปเบิ่งกัน ได้ขึ้นมาหลายตัวพี่น้องอยู่ทางไต่ พุ่น ไต่พุ่นก็มีของบ่ไทยมัด ไปเป็กลืมเอา แนวใส่มาว่าซั่น ปล่อยไว้น้ำเลือดนี่ล่ะ
ว่าเขาสิฮู้ว่าเรือผมเรืออี
เออ ปล่อยไว้นี่มันก็บ่หายดอกมันออกบ่ได้ดอก
แต่ว่าไอ้พ่ออีสานมาว่า
แต่ว่าไต่มาแต่เวียนหัวละน้ำเริ่มขึ้นหลายแล้ว เอาเดี๋ยวคันพ่อเดี๋ยวสิไทยให้เบิ่ง อ้ามีบักกามโกง ตัวใหญ่บ่คือ
โอ๊ยป้า
โอ้ลูกปู ลูกปูพันปู
เออข้าเขาโลดบังมึงสิแหกปาก
<laughs> ผมว่าใหญ่วันใดพี่น้องเอ้ยพุ่นได้ถุงหนึงแล้วล่ะวะ
แต่ในว่าตักตะโตเก่าๆ
มันบ่ตัวเก่าเด้อครับนี่เบิ่งผู้ใดว่าปูตัวเก่า
อืม
นี่มันหลายตัว พุ่น
มันว่า
หลายตัวอยู่
มัน ผู้หนึ่งผู้หนึ่งปล่อยปูลงผู้หนึ่งตักปูมันก็ได้แล้วบอก โอ
เขาหาว่าเฮาปล่อยปูลงแล้วตักเอาผู้ใดสิบ่ปล่อยปูลงตักเอาเนาะ
้ เออ
พุ่นพุ่นเรียนอ้อมเรืออยู่พุ่น
โลกโซเชียล ขนาดเอาความจริงเลยแต่มันยัง
เออขนาดความจริงเขายังหาว่าเฮา
สร้างภาพ
แล้วคนคอมเมนต์ว่าว่าซื้อมาปล่อยหุ่นเดียวนี่ซื้อซื้อมาใส่รอบหุ่นนี่โอ้ผู้ใดสิลงทุนปานนั้นนั่นดอก ไอ้ทั้งแอปแดง <laughs> ไป ต่อกันครับ ยกเบิ้งยกเบิ้ง นี่ใส่ใส่รอบไว้นี่หลังหนึ่งพี่น้อง เข้าไป เอ๊ะ เดี๋ยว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 จอดจอด ไอ้เบิ้งเนี้ย นี่ตัวปะ ยกเลยเหรอ บ่บ่ไต้เขา ฮะ บ่ไต้เขาบ่ไต้เขา ไป
ก็แม่นอยากได้คลิป
เออก็อยากลองมึงอะล่ะอยากลองยกมึงเห็นน้ำมันว่าไว้มื้อนี้ <laughs> ทั้งใส่รอบทั้งไต่ปูพี่น้อง
มื้อนี้ได้คลิปหน่อยมื้อนี้
อืม
น้ำมันขึ้นเร็วโพดแล้วหลายแล้วมันส่องบ่ได้แล้ว
ยามว่าหลังนี่คือ
โอ้มันบ่ทันได้
เฮ้ยโอ้ยห้าปากกาโกงเขือเขาเด้สีจังไหน
เฮ้ยเอาไว้แล้วน้องมื้อเช้าค่อยมาเอา
โอ้ สิมันใจว่านั่นวะ
เอ้ยมัดไว้ก่อน
มัดใส่
เออ
มัดใส่รอบไว้พร้อมดิ
เออมันถึงจะชัวร์
เอาเอา ปูเสมียไหมสิ
เออ
โอ้
ตำบักหุ่ง
ปูตำมะฮุงเต็มเลย นี่ว่าเอา
บ่มี
เมียนวะนั่นใต้ใต้เห็นเมียนวะ
บ่แม่น
เฮ้ยนั่นดีนั่น
อือเงี้ยขาว
ปูยังว่าไทยเขาแต่ว่าปูเสมียถ่าแล้วนะ ปูม่วง ไปครับช่องปูต่อ
ปาดปูแม่ขึ้นจะได้ว่าน้ำโตได้เนี่ยเออคลิปไปนี่รวยแล้ว
เอาเอาเอาหลังนี่มึงเอา เฮ้ย
เฮ้ยถึกแล้วถึกแล้ว
ถึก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 หลังนี่ถึก
ร้อยเปอร์เซ็นต์หลัง
เห็นตัวแล้วเนาะ
บ่เงี้ยมันถือกิน
ฮะเมียนวะ
เงี้ยมัน เงี้ยมันห้อยถือกิน
ว่ามันกุ้งติ โอ้เมียนี่หลีพี่น้องเลย อ่าถึกแล้วไงเห็นเบิ่งเนี่ย คุณ
โอ้สิเท่ให้เบิ่งหรอก
เออ ทั้งซองทั้งไล่ไล่รอบกลับ จะเปลี่ยนเสียดาย เปลี่ยนแยกต่างหากวะ อันนี้เก่าบ่เข้าติ
บ่
หาว่า
กินไปแล้วบ่พอดอก
ใส่ ง่ายๆ อ่าแล้วตัวหนึ่ง นี่ก็มีแต่ปูเล่น
นิ่มบ่วะบ่นิ่มเลย
เปลี่ยนอยู่ นี่ตัวหนึ่ง
นอนอยู่หั่นละอย่าฟ้าวไปเคลียร์มันสิแล่นออกมา
นั่นตัวหนึ่ง ในเรือมีแต่ปู ไปครับซ่องปูบัดนี้ เอาไต่ปูน้ำไหลสิกลายเป็นยามปูแล้วบัดนี้ ใส่ไว้มันขึ้นเออใส่ไว้มันคะแรง เอาลุ่นเบิ่งเอา ตั้งใจซ่องปูได้นี่แต่ว่าได้ได้มาลุ่น ได้มาลุ่นรอบ นี่บ่ ถือปลา เอาไว้หั่นล่ะเป็นเหยื่อมันพอดี
ปูร่องนี่เขายากเว้ย
นะครับ
หากลังเทื่อมันเขาลังเทื่อมันก็บ่เขา
เออ ลังเทือเขาลังเทือบ่เขาเอา หมองเก้ากูตัวนี้
น้ำดีๆแล้วมันบ่ค่อย
เอาขอหาหลอบบ่พอแล้ว
โอ้ถือ
เฮ้ยเห็นตัวแล้วเว้ย
ตัวตัวน้อยวะ
เห็นตัวแล้ว นั่น สอง กุ้งตัวหนึ่งปูตัวหนึ่ง ว้าว
โอ้ย เอิ้นหมู่
<laughs> เอาไว้หันก่อน
เอิ้นหมู่กัน
ตัวน้อยโพด หู
มันจะห้อยคนแย่ไปแล้ว ปุ่นมึงแวะกำเอากุ้งไว้หนึ่งที่นั่น
โอ้กุ้งกับพ่อกุ้งพี่น้องเลยเขาปล่อยน้ำลง เอาลุ่นเบื้องหลังนี่วะเนี่ย จากมาไต่ปูกลายเป็นมายามปูแล้วมันนี่
เอออันนี้ถือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่
ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้วครับ เฮ้ยบักไงวะ ขาวภาพเลยพี่น้อง
สักแค่เอาไว้ยามยามมื้อเช้าซะโอ้
โอ้ยมันกัดออก
เอาไว้แต่รุ่นนะ
คุณ เห็นแล้วครับบ่เปลี่ยนเงียตัว
บ่
โอ้หากินง่ายครับ
ใครเอาไว้มื้อเช้าซะ
ไปทางไหนอีกวะนี่
ต้นหน้านี่ล่ะ
ไปจังดุนตัวหน้า
มึงถิ่มบักอากได้ยังไงวะ อากมันไปเด้มันนี่
ไป ไงพี่น้องบอกไง ได้วะได้วะอยู่กับเงาไหม ได้วะ
แม่งเอ
โอ้ย้บ่ทันซ้ำ
ย โตไง
ไปลงมาตะผุนไหม
เรือมันหมุนยาก
เออ
อืม ได้เลย
โอ้ตัวบักไงไหม
แต่มึงเห็นกระจางแนวสูงหลัดเลย โอ้ โหมันขึ้นอยู่ต้น
ตักบ่ทันปูขึ้นอยู่มื้อนี้ แต่ว่าสิถือรอบเฮาบ่มื้ออื่น
เนี่ยเขาใส่แปะน้ำลิ้นนี่สิเลยเลยใส่ดอก ปูนขึ้นน้ำฟังเมื่อแลนหาตะปา
อืม แม่นอยู่ เอาเบิ่งหลังนี่
กูหัวปูใส่ขึ้นสิกูใส่แล้วมันใส่แมนแหลกล้านแล้ว มื้ออื่นแล้วยังไปใส่ใหม่
ถือว่า
บ่
เห็นแล้วเนาะ หลังนี้บ่ถือ มาใส่ไว้เต้นเว้นพุ่นนี่
เบิ่งบ่ยาก
ไป ทางนี้โดนไหมครับ
บ่
บ่ถือหลังนี้พี่น้อง
อยากไว้ห ปูกำลังมา
ใส่แล้วไล่กลับปานเบ็ดเว้ย
ปูกำลังมา
โอ้ย
โอ้ของหันครัวปูไข่
เออตัวหันน่ะตัวใหญ่
หลัง
งามเลยล่ะตัวเมื่อกี้
อยู่เลยวะ
ตักว่าท่าน ไป เอาเบื้องหลังเหนียว
บ่ทันถือ
ใช่ครับ <laughs> ว่าถือดิ
อืม บ่ถือบ่ถือ เดี๋ยวมันก็ถือ ข้าวเดียวกันละอื่น
แม่นว่าน้ำไหลวันนี้เดี๋ยวเข้าป่าไปแล้วปูอะ
ว้าย
<laughs>
ปูมันขึ้นเด้อปูใหญ่มันขึ้นเด้อ
เออ
รอบก็บ่ได้ฝูงยากตัวมาใส่
โอ้ยถิ่มงาใหม่มาใส่กันเลย
มันกับ
นี่นี่ก็ใส่ดิ
โอ้ยใส่แล้วนะ ใส่เอาเบิด
ไล่ครับปันเบ็ดวะ
โอ้เสียของเลยมันหมดก่อน ว่างลงยากแล้วบัดนี้
นั่นนะเขาไปว่างกันไหม
บ่
มันเคยถือกันเนาะ
โอ้แต่มันสิข้างอย่างแล้วมันวางยากเขา
เขาเราละ
เขาเขาเออเศร้าละ
ไป เออซ่องปูครับ ซ่องปูครับไอ้ ยกเบื้องรอบน้อยหนึ่งพี่น้อง
โอ้ปูแม่ เต็มต้นไม้
ประมาณโลกว่า ถือว่าโอเคอยู่ได้หลายเติบอยู่ ออกมาดักรอบแล้วก็เลยซ่องปูไปน้ำ เอาไปซ้ำนี่แหละครับ